สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับเจอรี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับ นี่สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่าเนี่ยทรงเลยนะครับเนี่ยทรงของมันนะครับ ดีไซน์เป็นแบบเฮ้ยนะครับ ออกแนวน่ารักน่ารักมากเลยนะครับก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้นะครับมีแป้งสาลี นม ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง และก็ซัฟไฟร์ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ และตรงที่เขาเขียนว่าเป็นสตรอเบอรี่นะครับ เราได้นะครับเป็นสตรอเบอรี่ไซรัป 4%นะครับ แล้วก็แยมสตรอเบอรี่อีก 2%พูดง่ายๆอ่ะก็คือในนี้นะครับ มีสตรอเบอรี่ 6%อะไรจ้ะ แล้วเขาเขียนด้วยนะครับว่าควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ดังนั้นของพวกนี้เรากินได้นะจ๊ะ แต่กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยนะ กินได้นะจ๊ะแกะออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ เอ้ย มีความละเอียดนะจ๊ะ นี่มีพลาสติกห่ออีกชั้นหนึ่ง เอาพลาสติกก่อน ตึ๊ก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 นี่ โอเค โอเค ดูดีไซน์มันสิ มันก็จะเหมือนในเรื่องของ Tom and Jerry นะครับ เพราะว่านะครับของ Tom and Jerry มันก็จะเป็นทรงอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นชีสนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ นี่เป็นสตรอเบอรี่แล้วข้างล่างเป็นช็อกโกแลตนะจ๊ะ เฮ้ย โอเคนะกลิ่นหอมสตรอเบอรี่นะข้างบน แล้วพอดมข้างล่างปุ๊บ เฮ้ย ก็มีกลิ่นช็อกโกแลตแบบหอมๆออกมาด้วย เออ เฮ้ยทำได้ดีทำได้ดีนะครับ กลิ่นทำได้ดีนะจ๊ะ มาเดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราจะมาชิมรสชาติกันนะจ๊ะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เนี่ยชอบความละเอียดอ่ะ คือเห็นไหมครับว่าไอ้ตรงที่มันแหว่งๆเนี่ย เฮ้ย นี่คือการเก็บงานที่ละเอียดเหมือนกันนะ เฮ้ย เหมือนในเรื่องแบบ Tom and Jerry อ่ะ มาชิมกันดีกว่าจ้ะว่าเป็นยังไงกันมั่ง อ่ะกินไปครึ่งหนึ่งดูรสชาติได้ เฮ้ยเขาบอกว่า เฮ้ยตัวนี้ทำได้ดีมากเลยอะไอ้ตัวนี้เท่าไหร่วะไอ้ตัวนี้30กว่าบาทไม่เกิน40นะครับ เฮ้ยแต่บอกว่าทำได้ดีมากเพราะอะไรอย่างแรกนะครับ ตรงนี้จ้าในเรื่องของนี่ที่เป็นเห็นไหมจ้าสตรอเบอรี่เนี่ย มันเป็นใช้แบบวิปปิ้งครีมนะครับ นี่เห็นไหมเป็นพวกครีมชีสอะนุ่มมาก แล้วก็รสชาติละมุนนะครับ คือมันนุ่มแล้วมันละมุนน่ะและมันได้สตรอเบอรี่อ่อนๆออกมา คือไอ้ตัวเนี้ยพี่อันเคยกินบางที่นะครับเขาทำอย่างนี้ก็จริงนะ แต่ว่าเขามาทำให้ละมุนอ่ะ คือมันจะความเป็นสตรอเบอรี่ปรี๊ดออกมาเลย ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นความสตรอเบอรี่แบบละมุนละมุนนะครับ ครีมก็ละมุนนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือ ตัวนี้ไม่หวาน ทั้งเนื้อเค้กอะไม่หวาน แล้วพอนะครับไอ้ความนิ่มความละมุนนะครับของสตรอเบอรี่ซึ่งให้ความละมุนของสตรอเบอรี่ซึ่งไม่ค่อยหวาน ตัดกับช็อกโกแลตข้างล่างครับ เป็นเค้กแบบเกรดดี แล้วก็มีรสชาติความเข้มข้น เข้มข้น <laughs> เข้มข้น ซึ่งออกแนวเข้มๆอ่ะ ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเปรี้ยวหวานของสตรอเบอรี่มาตัดกับความเข้มๆขมอ่อนๆของช็อกโกแลตนะครับ ที่ไม่หวานกัน โอเค อร่อยมากลงตัวมากไอ้ตัวนี้ <laughs> ถือว่าคุ้มนะคุ้มนะ โอเคครับถือว่าทำได้ดีที่ชอบที่สุดคือไม่หวานเนี่ย แล้วก็ได้รสชาติแบบเต็มๆสตรอเบอรี่แบบสตรอเบอรี่แบบละมุนช็อกโกแลตตัดแบบ เข้มนะครับ แล้วก็นี่เนื้อช็อกโกแลตก็ของเขาก็ค่อนข้างจะดีด้วยนี่จ้ะ เนี่ย โอเคครับไม่หมดจบกันรีวิวคลิปนี้เบรกแค่นี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ